สวัสดีครับ ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ ทักทายพี่น้องช่วงเช้าๆเด้อครับ หลังจากลกหญ้าเขาแล้ว เอาหญ้าออกจากเขาแล้วก็ มาจะถอนหญ้าออกจากสวน ต้นคุณนายตื่นสายครับ นี่เป็นต้นคุณนายตื่นสายเพิ่งปลูกได้ประมาณสามอาทิตย์ครับ ยังโตบ่ทันได้เต็มที่ครับ อ่า ปีกายนี่เคยปลูกทุกๆสายพันธุ์นะครับ บ่ว่าสิอ่าเคยปลูกก็มาพ้อสภาพพายุนะครับ โคดนเข้าช่วงปีที่ผ่านมาครับ ก็มันเลยตายถิ้มนะครับ ก็เลยมาเริ่มปลูกใหม่ครับ กำลังแตกก้านนะครับ แต่ว่าก็ออกดอกให้เห็นแล้วนะครับ อ่า พี่น้องอยากเห็น อ่า สายพันธุ์ต่างๆ ผมเอาลงไว้ที่เพจนะครับ บ้านสวนดอกไม้สวยหมอลำโยธนาครับ มื้อนี้บ่ได้ไปยกสะดุ้งนะครับ บ่ได้ไปหาปลานะครับ มื้อนี้น้ำบ่ทันได้ขึ้นมาครับ ก็เลยมา ลกหญ้าออกจากสวนคุณนายตื่นสายครับ นี่ เป็นสวนอยู่บ้านนะครับ ปลูกไว้เพื่อความสวยงามครับ ดอกกระเจียวปลูก เอิ้นว่าดอกบัวสวรรค์นะครับ กัน เอามาปลูกไว้ครับ เป็นดงเลยครับ กำลังงามครับ ต้นคุณนายตื่นสายนะครับ ประมาณ เกือบสามอาทิตย์ครับ เดี๋ยวเราจะมาลกหญ้านะครับ กำลังแตกก้านแตกกอแบบสวยงามเลยครับ นี่ครับ กำลังออกดอกให้เห็นแล้วครับ มีทุกๆสายพันธุ์เลยนะครับ มีทุกสี อันนี้เอาให้พี่น้องเบิ่งอีกสีนี้ซะก่อนนะครับ เพราะว่าจะเริ่มถอนหญ้าออกนะครับ เบี้ยหญ้าน้อยๆนะครับ มันขึ้นมาแซม ก็รู้สึกว่า มันหลายก็เลยสิลกออกครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ต้นหญ้าน้อยๆแบบนี้ครับ มันขึ้นเราก็จะถอนออก ขอบคุณ เอฟ ซี ฮอยดินถิ่นอีสานเด้อครับ เอฟ ซี บ่าวบอยนำ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์สองช่องนี้แน่ครับบ่าวบอยขวัญชัย channel ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับสองช่องอ้ายน้องนะครับเฮ็ดช่อง YouTube นำกัน มื้อนี้ บ่ได้ลงไปลำเซลำห้วยครับ บ่ได้ไปหาปลา เพราะว่ารอน้ำอยู่ครับมื้อนี้มืดสิมืดๆครึมๆฝนสิตก สิลงคลิป สะดุ้งให้พี่น้องเบิ่งบ่น้อ นี่ครับคุณนายตื่นสาย โดยส่วนตัวแล้วนะครับ มักปลูกดอกไม้แบบนี้แหละครับมักปลูกดอกไม้ ปลูก ไปเบิ่งนี่ครับพี่น้อง เป็นคุณนายตื่นสายประมาณ เกือบสามอาทิตย์ครับเพิ่นจะโตเต็มที่เริ่ม อันนี้ก็ประมาณยี่สิบห้ามื้อครับ ยี่สิบห้ามื้อมันสิออกดอกเต็มเลยนะครับ นี่ จะออกดอกตามช่อแบบนี้ สะพรั่งเลยล่ะครับ อันนี้ก็เพิ่งสามอาทิตย์ นี่ครับ หญ้าหลายครับพี่น้อง ลมบ่อยๆครับมื้อนี้ พี่น้องเบิ่งครับ นี่สีชมพูครับ อากาศดีๆครับพี่น้องครับ สีชมพูนะครับ การใดที่มันยาวๆเราก็เด็ดออกนะครับ เพื่อจะให้เพิ่นแตกพุ่มดอกจะใหญ่กว่าเก่าครับ อย่าเด็ดทิ้งเลยครับ กำลังงามเลยครับพี่น้อง สวยงามเลยนะครับ ขอบคุณแห่งแห่งใจฮอยดินถิ่นอีสานเด้อครับ วันนี้ไม่ได้ไปห้วยนะครับไม่ได้ไปหาปูหาปลาเลยครับมื้อนี้ รอน้ำก่อนครับ ดีใจนำพี่น้องผู้เพิ่น ได้ยกปลาน้ำแดงนะครับ พี่น้องทาง ต่างจังหวัดเพิ่นยกปลา น้ำแดงได้แบบหลายนะครับ ทาง บ้านเบาหมอลำบ่ทันได้มีน้ำนำเพิ่นเลยครับ ก็ต้องรอครับ บางเมื่อวานนี่ก็ไปยกก็ได้พอกินอยู่ครับเอาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้ว มื้อนี้ก็มาถอนหญ้าเข้าแล้วก็มาถอน หญ้าออกจากต้นดอกไม้ ดอกคุณนายตื่นสายนะครับ อันนี้เป็นปลา ดอกบัวสวรรค์นะครับดอกกระเจียว ครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับ นี่ครับอีกมุมหนึ่งครับ ขึ้นมาท่านหนาครับมันขึ้นมาท่านเต็มที่เป็นไดครับพี่น้อง เพิ่งปลูกนะครับ เพิ่งปลูกยังไม่โตเต็มที่นะครับ พี่น้องอยากเบิ่ง ทุกๆสายพันธุ์นี่ครับบ่าวหมอลำเอาลงไว้นะครับ อยู่ในเพจนะครับบ้านสวนดอกไม้สวยหมอลำโยธนานะครับ ก็เอาลงไว้ ทุกๆดอกทุกๆสายพันธุ์ทุกๆสีเลยครับแบบงามเลยพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นเอียงดินครับ บัวดินเอียงดินนะครับสีชมพูครับ เนี่ย บ่าวฮอยดินนะครับปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นบ้านของ ฮอยดินถิ่นอีสานเองนะครับ มา ลงคลิป ถอนหญ้า ชมสวนดอกไม้สวยๆนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ รอน้ำรอฝนอยู่ครับพี่น้อง เพื่อสิให้เป็นตกมาเพื่อเราสิได้ยกสะดุ้งให้พี่น้องเบิ่งอีก นะครับฝากพี่น้องกดติดตามนำแน่ครับ ครับ กำลังแตกกิ่งก้านเลยพี่น้อง ถ้าหญ้าขึ้นน้ำเพิ่นสิบ่ขยายนะครับเราต้องเอา หญ้าออกนะครับ เอาหญ้าออกให้เพิ่นนะครับ นี่ก็เป็นสวนอยู่บ้านอยู่ บ้านของฮอยดินถิ่นอีสานเองนะครับ ยังขึ้นบ่เต็มที่นะครับกำลังแตกกำลังงามเลยครับพี่น้องครับ กำลังแตกกิ่งแตกก้าน ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพราะมีกำลังจิตกำลังใจแน่มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง พาพี่น้องมา เบิ่งชมสวนคุณนายตื่นสาย นะครับ อายุได้ประมาณเกือบสามอาทิตย์แล้วครับ ยังไม่โตยังไม่แตกเต็มที่ครับ ยังบ่แตกก้านแตกกิ่งปานใดครับกำลังงามกำลังสง่าออกพี่น้องภาษาอีสานเอิ้นว่าสง่า <laughs> นะครับนี่ กำลังแตกออกครับ ครับ เนี่ย ดูแลง่ายครับพี่น้อง ปลูกง่ายดูแลง่าย แค่เด็ดก้านแล้วปลูกนะครับ ปักชำลงดินเลยพี่น้องครับ ปลูกง่ายดูแลง่าย ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ จั่งพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม